บายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุบองสุบอนเนาะพบพ่อกับช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แม่น้องแทนกับพ่อน้องแทนพากันมาบ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ แม่น้องแทนสิถ่ายรีวิวให้ พี่น้องเบิ่งเนาะว่าพ่อใหญ่แม่น้องแทน นั่งดีๆนะพ่อ พ่อใหญ่แม่น้องแทนพี่น้องเอ้ย เจ้าจักปีเลยพ่อ
หกสิบปลายหกสิบห้า
หกสิบห้าแล้วพี่น้อง
หกสิบห้าหกสิบหก
เพิ่นก็อยู่ เพิ่นก็อยู่ในเฮือนแหละเพิ่นก็ไปไปมามาพี่น้องเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่น อยู่ผู้เดียว เพิ่นก็ไปไปมามา เพิ่นก็กินอยู่ผู้เดียวเพิ่นนี่แหละนึ่งข้าวนึ่งน้ำกินเองเพิ่น ไผก็ถามนะว่าแม่น้องแทนคือบ่มาอยู่นำเพิ่น โอ้แม่น้องแทนก็ไปไปมามานั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนก็บ่ได้ มา มาก็มาอยู่มาก็ไปไปมามานี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเพิ่น นึ่งข้าวนึ่งน้ำกินเองเพราะว่าละบ่าวเพิ่นขึ้นเฮ็ดนาแซงอยู่บ้านเมียเพิ่น หากจากมื้อใดเราสิได้ลงมา หากยังบ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิได้ลงมา แม่น้องแทนก็เลยถ่ายรีวิวให้เบิ่ง นี่แหละเฮือนซานก็บ่มีผู้ใดอยู่เนาะอาจสิหกแหน่จักหน่อย อาจสิหกแหน่ เพราะว่า งานก็พออยู่พอกินนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า หาเช้ากินค่ำนี่แหละเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเพิ่น นี่แหละมากับพ่อน้องแทนพ่อน้องแทนอยู่ตลาด โดนๆมาเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาเพิ่นก็ตะกี้ก็มีอีแม่เนาะอีแม่เพิ่นถ้าแม่เพิ่นบ่เสียเพิ่นก็อยู่กับอีแม่อีพ่อ อันนี้ก็ถ้าแม่แม่เพิ่นก็บ่อยู่แล้วเนาะเพิ่นก็เลยเสียชีวิตเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวไปไปมาๆนี่แหละ บ่มีผู้ใดเลี้ยงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลูกเต้า ลูกเต้าก็บ่อยู่ลูกเต้าก็อยู่กรุงเทพเบิด ลูกเต้าก็ลงหาเงินหาคำ หาเงินหาคำก็โรคโควิด โรคโควิดอยู่บ้านก็ ย้านพี่น้องเอ้ยแต่ว่าถ้าหนาวคือสามสี่มื้อขึ้นหลังมาน่ะ อาจสิ อาจสิมีเนาะพี่น้องอันนี้แหละว่า อันนี้มันร้อนออกมาเลย ก็บ่ย้านปานใด อากาศร้อนออกมา ตะกี้หนาวตะกี้น่ะ คิดย้าน คิดย้านโรค โควิด เกิดมายังบ่เคยเห็นเนาะ อันนี้ผัดเกิดมาผัด แม่น้องแทนก็เศร้ากว่าปีเลย เกิดมาก็ฮ้องก็สิได้ยิน พ่อใหญ่เพิ่นก็อยู่ผู้เดียว ไปไปมามากินน้ำเอื้อน้ำพี่น้ำน้องนี่แหละ
ซื้อเลขหยังพ่อใหญ่
ไปไปมามา
คือคัดหลังอย่างมีเงินหลายมีเงินมาให้ติ ไปเล่นน้ำไพ่อย่างบอก
เสียงอ่อน ยามมื้อเช้าเจ้าน่ะขึ้นมาพี่บ่พอ
ขึ้นมากูขึ้นมาเกิดมากูก็ลง มันมาลง
มาหน่อยจะมาหน่อยจะไปใช่ซะ
มันอยู่แถวนั้นงามขึ้นตุ้ยรวย
เพิ่นเลี้ยงมาหน่อยสองโตพี่น้องเอ้ย เลี้ยงมาหน่อยพอได้มีหมู่ หากแต่ว่า เวลานอนน่ะเพิ่นลงไปนอนอยู่เฮือนละบ่าว เผาเฮือนให้เขาละบ่าว เผาเฮือนให้เขาละบ่าว นอนเผาเฮือนเผาซ่านให้ เฮือนสองหลังนี่ก็คือป่าพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ใดนอน ผู้ใดคาราบาวดำหน้าแล้วผู้ใดเฮ็ดหน้าแล้วผู้ใดจังสิได้ลงมา เพิ่นก็ไปไปมามานี่แหละ
โทรทัศน์กูก็ไปปาเงินคนทาง
โทรทัศน์ก็ไปป้าไว้เฮือนเขาป่า เพิ่นก็ได้หกสิบปลายแล้วเพิ่นก็เฒ่าแขวก็บ่มีทั้งเทิงทั้งลุ่ม เฒ่าแล้ว ลูกหลานก็เที่ยวไปเที่ยวมาไหนลูกก็ละสาวก็ห้องก็ลงไปกรุงเทพก็ลงไปจากมื้อ ลงไปประมาณ ยังบ่ทันได้พอเดือนดอก ยังบ่ทันได้พอเดือนดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่นี่แหละอยู่ในเฮือนในซ่านแหละงอกๆแงกๆตามภาษาผู้เฒ่านั่นแหละเนาะ เพิ่นก็ตามภาษาผู้เฒ่านี่แหละเพิ่นก็ นี่เฮือนหลังนี้ก็บ่มีผู้ใดอยู่เฮือนแม่น้องแทนก็บ่มีผู้อยู่ เฮือนสองหลัง สามหลัง สามหลังกับหลังที่สามก็เฮือนละบ่าว อันนี้ก็เฮือนพ่อใหญ่อันนั้นก็เฮือนแม่น้องแทน ที่แม่น้องแทนถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละ เพิ่นก็นั่น อยู่นี่แหละ อยู่ผู้เดียว บรรยากาศก็ดีคือเก่า บ้านแม่น้องแทนมายามใดก็ดีคือเก่า บรรยากาศ ดอกม่วงปีนี้คือสิบ่เป็นเนาะพอเฮาว่าเนาะ คือบ่เห็นมีดอก เออลง เดี๋ยวมื้อใดมื้อหนึ่งเดี๋ยวเฮาสิมาใหม่ดอก พอน้องแทนแฟนคลับถามเจ้า เป็นหยังเจ้าคือบ่ปากบ่เว้า
อย่างนอนนะพี่น้อง
<laughs> อยากนอนแหละ
ได้เวลา
พอน้องแทนน่ะเขาคลิปได้ก็บ่ปากบ่เว้าเว้าแน่เขาถามเขาบอกให้เจ้าเว้านะเฮ้ย มีแต่เขาคลิปได้ก็ซื่อๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องแทนให้ตลอด
เอาปะ มาแล้ว
หากบ่ปากบ่เว้าพี่น้องคนขี้อายพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนนั้นให้อยู่ตลอดให้เป็นหยังเขาคลิปคือบ่ปากบ่เว้าก็ เขาคลิปก็บ่ปากบ่เว้าคันว่าให้ไปถ่ายคลิปให้แม่น้องแทนก็อืมบ่ไป มือสั่นว่าซะอาย จักอายยังพี่น้องว่าบ่ต้องอายก็ย่าง ยังค่าอายอยู่เฮ็ดมาได้เป็นเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะพอน้องแทนนี่
มา มา
เมื่อ <laughs> มามาเลยมีแต่ส่วนเมื่อ อันนี้ก็เฮือนแม่น้องแทน บรรยากาศก็ดีคือเก่า อันนี้เฮือนรถไทย เฮือนรถไทยทั้งผุ่นกับเฮือนป่าเฮือนลุง เฮือนป่าเฮือนลุง อากาศเย็นพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นเย็น หาได้นะดอกซังโมเมนต์ที่เฮ้ย
ยังบ่เป็นดอก
ยังบ่เป็น ดอกซังสูบกินแซ่บสูบใส่กบ อืม ตารางก็หกคือเก่าพี่น้องขึ้นเทิงเฮือนเราเบิ่งเนาะ ว่ามันสิเป็นแนวใด มันสิ หกอีกบ่ มันก็หกคือเก่าเลยเนาะเพราะว่าบ่มีไผอยู่ อืมกองเสือกองผ้ากองแพร ก็หกคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย หกคือเก่า อืมมีแต่นกมาเฮ็ดรังใส่ มีแต่นกมีแต่หนูมาเฮ็ด รังใส่นี่เนาะ พี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่งเบื่อแม่น้องแทนเด้อ เพราะว่าแม่น้องแทนก็หาแบบนี้เลยเนาะ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง หกคือเก่า บรรยากาศก็ดี เฮือน ตะกี้แม่น้องแทนก็อยู่พุ่นตะกี้บ่มีเฮือนหลังนี้ อยู่นอนเฮือนหลังหน่อยทิดต่อออกมาเลยพี่น้องไว้นอน กันอยู่สามคนแม่ลูกสามพ่อลูก เขาแม่ใหญ่พ่อใหญ่ก็นอนเทิงเฮือนใหญ่ อืมแดดเปรียงเปียงผู้ บรรยากาศกำลัง ดีๆแดดก็จนเป็นอาย ไปหาหยังมันก็ยากเลยเนาะในนี้เนาะ ปลูกหยังก็ตายดับเบิดดอกในนี้นะ อืม ถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็แม่น้องแทนกันได้มาบ้านตัวเองเนาะ แม่น้องแทนได้มาส้มวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็คือเฮือนเนาะ แนวได้ก็ถ้าผิดพลาดอันใดก็แม่น้องแทนก็ขอโทษขออภัยเนาะ พี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่เนาะอยู่ดีมีแห้งสู่กูสู่คนสบายดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องแทนเด้อป้าลุง